สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
โบว์ ชญาดาและฟลุค เกริกพล พร้อมลูกชายน้องอชิ นัดทานดินเนอร์ฉลองเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว เรียกได้ว่าเพิ่งแต่งงานไปหมาดๆเมื่อต้นปีสำหรับหนุ่มฟลุคและสาวลีนาตาลี ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มฟลุคนั้นได้ประกาศข่าวดีว่าภรรยาสาวได้ตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว โดยฟลุคนั้นได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมพร้อมข้อความว่า is coming ซึ่งในขณะเดียวกันสาวลีนั้นก็ได้โพสต์ข้อความว่า happiness is on the way หนูน้อยมาแล้วค่ะและล่าสุดนั้นโบว์ ชญาดา และฟลุค เกริกพลพร้อมลูกชายน้องอชิ ได้นัดทานดินเนอร์ฉลองเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว โดยสาวโบนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันหยุดของหนุ่มน้อย @อชิรวัฒน์ #ดวงใจพ่อแม่ #love you son #อชิ 17 years old นั่นเองล่ะค่ะ